กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในสามะในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับผมดูมาตราสิบสามนี้แล้วนะฮะผมก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านกรรมาธิการรวมทั้งประธานกรรมาธิการด้วยนะครับว่า มันไม่ได้หมายอะไรครับการกำหนดรูปแบบนี้ก็เป็นการกำหนด ในสมัยผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนะครับ ที่ให้มี สถานีตำรวจสามระดับหรือสามขนาด ใหญ่กลางเล็กผมไม่ควรจะสงสัยอะไรนะฮะเพราะตรงกับเจตนารมณ์ของผม แต่ที่ผมต้องสงสัยวันนี้นะฮะ ผมอยากให้ท่านประธานและท่านกรรมการทุกท่าน ดูตรงนี้ด้วยนะครับ คือสถานีตำรวจระดับใหญ่ นะฮะหัวหน้าสถานีเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจระดับกลางหัวหน้าสถานีเป็นผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่ความจริงเดิมเป็นรองผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่นะครับ แล้วก็สามระดับเล็กหัวหน้าสถานีตำรวจเป็นสารวัตร ท่านมีข้อสังเกตอะไรไหมครับ คือระดับหนึ่งมันสารวัตรใหญ่แล้วระดับใหญ่มันผู้กำกับแล้วระดับกลางเดิมก็เขียนไว้รองผู้กำกับ หรือสารวัตรใหญ่แต่มาแก้เป็นผู้กำกับ ผมไม่ทราบว่าเจตนาเป็นยังไงแต่ผมดูแล้วมันไม่ชอบตรงนี้นะฮะ มันควรจะเป็นรองผู้กำกับ หรือสารวัตรใหญ่ ถ้าท่านประธานหรือท่านกรรมาธิการไปดู มาตราห้าสิบสี่นะฮะมาตราห้าสิบสี่เขาบอกว่าตำแหน่งข้าราชการตำรวจมีดังต่อไปนี้หนึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดผู้กำกับการ เก้ารองผู้กำกับการและสารวัตรใหญ่ ท่านจะเห็นว่าระดับข้าราชการตำรวจผู้กำกับกับรองผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่ มันคนละระดับกันเดิมผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะมีผู้กำกับรองผู้กำกับไม่มีสารวัตรใหญ่หรอกครับ มีผู้กำกับรองผู้กำกับแล้วก็สารวัตร ไอ้ผมมันเกิดทันสารวัตรใหญ่ แล้วชื่อมันก็เท่ดีนะครับเอ้สารวัตรใหญ่มันหายไปไหนตอนนี้มันกลับไม่ได้แล้วก็เอาสารวัตรใหญ่เทียบรองผู้กำกับงั้นคนเป็นสารวัตรถ้าจะไปเป็นหัวหน้าสถานีก็เป็นสารวัตรใหญ่ หรือถ้าไปเป็นรองเขาสถานีที่ใหญ่หน่อยก็เป็นรองผู้กำกับไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าดูมาตราห้าสิบแปด ห้าสิบสี่แล้วนะเราจะเห็นชัดเจนว่าผู้กำกับกับรองผู้กำกับและสารวัตรใหญ่มันคนระดับกันนี่ย้อนกลับมาดูมาตราสิบสาม วงเล็บสองซึ่งเป็นสถานีตำรวจระดับกลางแทนที่จะเป็นรองผู้กำกับ หรือสารวัตรใหญ่ นะฮะมันกลับกลายเป็นผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่มันผิดหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจท่านพิมพ์ผิดหรือเปล่าถ้ายังเป็นท่านยังยืนยันว่าเป็นผู้กำกับผมก็เรียนว่าวันดีคืนดีผมเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจใหญ่เป็นผู้กำกับเอ๊ะต่อมานายกย้ายไปผมไม่มีเส้นผมก็กลับมาเป็นผู้กำกับระดับกลางได้เหรอ แล้วจะจัดระดับไว้ทำไมครับอย่างนี้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะจึงกราบเรียนท่านว่า มันสำคัญนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไป มันจะเดือดร้อนกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับ วันดีขึ้นดีขึ้น เป็นสารวัตรใหญ่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจระดับกลางเพราะชั้นใหญ่เทียบรองผู้กำกับไปนี่ ทำความดีความชอบ ก็ขึ้นไปเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจใหญ่เป็นผู้กำกับ พอเปลี่ยนนายก ได้นักการเมืองมาผมไม่ใช่พวกนักการเมืองก็ จากหัวหน้าสถานีตำรวจระดับใหญ่มาเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจระดับกลางเลยครับก็ท่านประธานนะฮะช่วยให้ท่าน กรรมการทั้งหลายเนี่ยช่วยตอบผมตรงนี้ด้วยฮะ ไม่งั้นผมข้องใจ ผมก็เชื่อว่าตำรวจทั้งประเทศเขาข้องใจ นะทำไม ตรงนี้ก็เขียนไว้รองผู้กำกับดีแล้วนะฮะแล้วตอนนี้ก็มาขีดรองออกนะมาใช้แค่ผู้กำกับเท่านั้นนะฮะ ครับ ก็มีกราบเรียนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านท่านท่านสงสัยอะไรต่อเชิญเลยครับเชิญท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ต่อนะครับ
ผมมีความสงสัยนะฮะ ตามที่ท่านประธานกรรมาธิการ นะชี้แจงมาเนี่ยนะครับ ว่าในในร่างเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าถ้าถูกต้องแล้วเนี่ย มันสามารถกลั่นแกล้งกันได้ถ้าสถานีตำรวจระดับกลางเนี่ยนะครับ มามีผู้ดำรงตำแหน่งผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่เนี่ยอาจจะกลั่นแกล้ง นะจากผู้กำกับ ระดับใหญ่เป็นผู้กำกับนี่ครับ ก็ส่งมาเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจระดับกลางเอาผู้กำกับเหมือนกันนี่ จะต่อว่ากันได้ไงนะครับ ผมเรียนท่านว่านะครับ สมัยก่อน ก็มีพรบตำรวจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะท่านชัชวาลคงจะจำได้ ตอนนั้นกฎหมายเขียนได้ว่าการแต่งตั้งผู้บัญชาการนะครับ ให้แต่งตั้งจากข้าราชการยศพลตำรวจตรี นะฟังให้ดีนะครับ การแต่งตั้งผู้บัญชาการให้แต่งตั้งจากข้าราชการยศพลตำรวจตรี ซึ่งปกติโดยทั่วไปผู้บัญชาการเขาจะแต่งตั้งจากรองผู้บัญชาการ เขาไม่ได้แต่งตั้งจากผู้การแล้วนะครับ แต่ในสมัยหนึ่ง ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านนายกนะครับแต่ขออนุญาตเอ่ยนามผู้ได้รับการแต่งตั้ง นะครับ ในสมัยนั้น นะเตรียมการยึดอำนาจกันนะครับ ก็เลยแต่งตั้งพลตำรวจตรีบุญชูวังกานนท์ ผู้บังคับการกองปราบเป็นผู้บัญชาการข้ามผู้ช่วยข้ามรองไปหมดนะครับ เพื่อที่จะไปวัดกันให้ได้ หลังจากนั้นคุณดูก็เลื่อนขึ้นจนกระทั่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อไปเตรียมปฏิวัติกับจรห้านุ่นนะครับ นะกฎหมาย มันเขียนหลอกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วท่านมาดูมาตราหกสิบเก้านะครับ ท่านประธานการวิการ ดูมาตราหกสิบเก้าดิครับ การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งให้แต่งตั้งตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ มันก็จะคล้ายๆกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะว่าผู้จัดการให้แต่งตั้งแต่ข้าราชการยศตำรวจตรีก็เลยมีการแอบเอาขึ้นกันจะบอกเขาผิดก็ไม่ได้เขาถูกตามกฎหมายนะครับแต่กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ในมาตราหกสิบเก้า วงเล็บสองนะท่านชัชวาลขออนุญาตเอ่ยนามหน่อย ดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติ รองและจเรนี่พลตำรวจเอกใช่ไหมครับท่านก็เคยเป็นมาแล้วผมก็เคยเป็นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งจาก ข้าราชการยศพลตำรวจโท ถ้าเขียนไว้อย่างนี้ ถ้าเขียนไว้อย่างนี้ก็หมายความว่าผู้จัดการซึ่งมียศพลตำรวจโทก็ข้ามผู้ช่วยผู้จัดการไป นะไปเป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติหรือเจรตำรวจแห่งชาติได้สินะครับนี่มันเขียนลวงไว้ไว้เพื่อประโยชน์ใคร นะครับแต่ยังไม่ถึง วาระมาตราหกสิบเก้าผมก็เลยยังไม่พูดนะครับแต่วันนี้มาเอามาตรานี้ก่อน นะฮะ ก็ถ้าไม่ลวงไม่หลอกกันนะครับ <coughs> ก็เขียนกันให้ชัดเจนว่าสถานีตำรวจระดับใหญ่ นะให้ผู้ให้มีผู้กำกับดำรงตำแหน่ง นะถ้าระดับกลางให้สารวัตรใหญ่ไม่ต้องรองมีรองผู้กำกับแล้วครับ ให้สารวัตรใหญ่พอสารวัตรใหญ่ตามมาตราห้าสิบสี่วงเล็บเก้ามันก็เทียบรองผู้กำกับอยู่แล้ว นะจากเป็น หัวหน้าสถานีตำรวจระดับกลางเป็นสารวัตรใหญ่ก็เลื่อน นะเลื่อนไปเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจใหญ่ได้เลยนะครับหรือถ้ายัง เงินเดือนยังไม่สูงประสบการณ์ไม่พอก็เลื่อนไปเป็นรองผู้กำกับ สถานีตำรวจใหญ่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงฝากเรียนท่านไว้เขียนกฎหมายนะฮะอย่าไปเขียนลวงนะครับหรือเพื่อประโยชน์คนหนึ่งคนใดผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าท่านแฝงไว้เพื่ออะไรเพื่ออนาคตข้างหน้าหรือเพื่อ ผู้จัดการปีนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ากฎหมายนี้ออกมานะครับ แทนที่ เจรตำรวจหรือผู้จัดการตำรวจจะได้รับการแต่งตั้งจากผู้ช่วยผู้จัดการตอนนี้เด็กเส้นตั๋วช้างทั้งหลายจากผู้จัดการขึ้นเป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเป็นเจรแห่งชาติยศพลตำรวจเอกเอกเลยนะครับถ้าท่านเขียนไว้อย่างนี้นะท่านกลับไปดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงผมยังยังไม่วิเคราะห์ยังไม่วิจารณ์แต่ตอนนี้มันเกี่ยวข้องกันที่ว่าเอ้ยอย่างนี้มันโกหกกันได้นี่มันลวงกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้า มาตราสิบสามจะให้แก้วงเล็บสองจะให้แก้ไขนะผมก็ขอความกรุณาให้ตัดคำว่าผู้กำกับ หรือรองผู้กำกับไปออกไปเลยให้เหลือแต่สารวัตรใหญ่พอครับขอบพระคุณครับ
ครับตอนนี้